มาอีกแล้วเพื่อนไปหายไปไหนมาจ้า vivi vivi ไปเก็บ ฟักทอง มะอึ มะอือ ฝรั่งเรียกสุเกตตี้มาเห็นไหม สุเกตตี้เวลาทำก็จะทำใส่นะแล้วก็จะมาขูดออกผิวไม่สวยก็ไม่เป็นไรแล้วก็ จะขูดผิวออก เราไปเก็บสุเกตตี้มาจากสวนเราจะมาทำกับ ผัดสไตล์ฝรั่งนะคะจะเตรียม ฟักทองบ้านเราเรียกอะไร ภาษาอีสานเรียกมะอือ ภาษาไทยเรียกฟักทอง ภาษาฝรั่งเรียกสุเกตตี้ สุเกตตี้นะคะก็จะเตรียมหอมกระเทียม นะคะ จะ ฟักทองอันนี้เมล็ดฟักทองผัดธัญพืชเตรียมไว้นี่ เมล็ดฟักทอง งา ผัดธัญพืชไม่มีเนื้อสัตว์นะคะวันนี้ เดี๋ยวเห็นไหมเห็ดฟางมันจะ ดำก่อนมันพี่ต้องย่างเห็ดฟาง นี่ไงหอมกระเทียมหั่นไว้ให้แล้ว นะคะ ง่ายๆการที่ผัดสุเกตตี้นี้เรา ใส่น้ำมัน ลงไปเลยในนิดนึง สุเกตตี้ olive oil olive oil น้ำมันงานะบ้านเราเรียกให้เข้าใจน้ำมันงา ใช่ไหมคะ ไปเลยว่าวิธีทำมันง่าย ใส่พริกไทยดำ แล้วก็ เราจะเปิดเตาก่อนก็เอาหอมลงไป เทคนิคในการทำสไตล์ฝรั่งเขาจะทำง่ายๆแต่อร่อยอร่อยใส่อโรมาตลงไปพอสุก เปิดไฟก่อนค่ะ เปิดไฟก่อนนิดนึง นี่ค่ะถ้าสมมติว่าลูก สเกตตี้ลูกแบบนี้นะวันนี้ผัดลูก ใหญ่กว่าไม่หมด แล้วตรงที่ไม่สวยแล้วก็มันเหมือนบวบใช่ไหมที่มีเหลี่ยมเหลี่ยมแล้วก็ ขั้นตอนในการ เห็นไหมคะ แค่นี้ เหลี่ยมเหลี่ยมเราออก แล้วก็เป็นเทคนิคในการทำ อาหารนี่ไงตรงผิวมันตรงไหนไม่สวยเอาออกนิดนึงให้มีเขียวขาวเขียวขาวเห็นไหม แค่นี้แล้วก็มาหั่น เตรียมพร้อมหั่นเลยนะคะ เราออกนิดเดียว เราออกตรงผิว ธรรมชาติบางครั้งเราก็ไม่ สวยงามพอเราเอาผิวออกแล้วเราก็มาหั่น รอเทคนิคในการทำอาหารนะคะ รอกระทะร้อนแล้วก็จะเอา เราก็รอ รอรอเราก็รอ เราก็จะได้เอา พอกระทะร้อนแล้วเอาหอมกระเทียมลงไปเดี๋ยวหั่นไว้เตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวเห็ดviviจะย่างเห็ดฟางนะคะวันนี้ ส่วนไหนไม่สวยแล้วก็เอาออกไปเลย ผัดฟักทอง เขาเรียกว่าผัดฟักทอง ผัดสุเกตตี้น้ำมันหอย ไม่ใช่น้ำมันหอยอันนี้สไตล์ฝรั่ง olive oil แล้วก็ เราก็จะมาหั่นตัดหัวตัดท้ายออกนะคะ เตรียมหั่นลงไปเราจะหั่นเฉียงหั่นกลมแล้วแต่นะคะผ่าครึ่ง แล้วก็เตรียมหั่นนะคะบางทีเวลาลวกกับน้ำพริกก็อร่อยอร่อยนะคะหั่น เราเตรียมหั่นไปเลย หั่น เราจะหั่นเฉียงนี้ก็ได้นะคะหั่น ได้ทุกรูปแบบนะคะหั่นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เตรียมพอ หั่นเฉียงหั่น มันจะอร่อยอร่อย เอาไปลวกกับแจ่วกระแซบ มักอื้อน้อยไม่รู้ถ้าบ้านเราเรียกอะไร ฟักทองใช่ไหม ฟักทองลูกเล็กๆแตงโมลูกเล็กๆสมัยก่อนเนาะแม่พาไป ทุ่งนาแม่ก็จะ เราไปเก็บแตงโมลูกเล็กๆคิดว่าไฟมันจะร้อนมากแล้วล่ะ ลดไฟลงก่อนลดไฟลงแป๊บหนึ่ง หั่นตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดใครจะมาทำ ตอนนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วมันง่ายแล้วเอาหอมกระเทียมบึ้มลงไปเลยนะคะ พอหอม กระเทียมเริ่มเหลืองเราค่อยเอา สุเกตตี้ลงไปนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บหอมหอมหอม ตัดให้ขาดได้ชับชับชับไป รอให้มันเหลืองก่อนนะคะ รอให้กระเทียมเหลืองเหลืองก่อนแล้วค่อยเอาสปาเกตตี้ลงไป สไตล์ ลงไปไม้แล้วหั่นไว้แล้ว เทคนิคในการทำอาหารให้อร่อยต้อง พอร้อนๆเราลงไปแล้ว ผัดฟักทอง ป้าแต่จะแซ่บแต่วิธีเส้น มันน่าอร่อยใช่ไหมคะ แซ่บไหมแซ่บมากเลยแหละ มีลูกอ่อนลูกอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยมาจัดจานพอเหลืองปั๊บใช่ไหมคะพอเหลืองๆแล้วเราก็เอา ลงเลยค่ะลงไปเลยลงไปเลยบึ้ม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 ลงไปเลย บึ้มบึ้มหั่นเสร็จแล้วเราลงไปเลยค่ะ เพิ่มไฟขึ้นหนึ่งค่ะ หั่นสปาเกตตี้เสร็จแล้วค่ะเอาลงไปเลย หอมหอมหอมกระเทียมมากเลย เปิดพัดลมออกก่อนหอม เอาลงไปเลยค่ะเอาลงไปเลยเอาลงไปเลย ยกเขียงใส่เลยยก อุ้ยเต็มเลยดูสิ ขนาด2ลูกเต็มพอดีเลยอีกลูกหนึ่งนะคะเต็มพอดีพอดี เต็มพอดีพอดีเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่อะไรลงไปอีกมันง่ายมากใส่พริกไทยดำ พริกไทยดำลงไปค่ะ พริกไทย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ใส่พริกเดี๋ยวเห็ดเอาไว้ก่อนเห็ด อันนี้คือส่วนประกอบ ธัญพืชใส่ฟักทองลงไป โรยลงไปเลยฟักทองธัญพืชโรยลงไป งา ธัญพืชงาโรยลงไปเลยค่ะ อโรมาแค่นี้ก็จบแล้วดูสิมันง่ายไหมล่ะ มันง่ายง่ายแต่มันอร่อยมันง่ายมากแต่มันอร่อยอร่อยนะคะ แค่นี้จบ ครบเซต นะคะเดี๋ยวต่อไป การทำเห็ดฟางแชมปิญองกับ ผัดยังไงให้อร่อย ผัดแชมปิญองเซโฮนิ นี่เดี๋ยววิจะมาทำเปิดไฟขึ้นอีกนะคะ เปิดไฟก่อน ระบบสัมผัส เปิดไฟแล้วเตรียมรอรับได้เลย เตรียมจานไว้ใส่จัดจานสวยๆนะจ๊ะ เปิดนี่ เสร็จไปแล้วเสร็จแล้วนะคะรอ กลับด้านก็ค่ะ กลับไปกลับมาดูสิน่าทานไหมใส่ทุก กลับด้านเลยวูบ ผัด ฟักทอง ผัดสปาเกตตี้ olive oil นะคะฝรั่งเขาจะชอบ เราจะแยกกับผัด เห็ดวิวิจะย่างใส่เกลือค่ะ เห็ดจะย่างใส่เกลือนะคะ อุ้ยหอม ธัญพืชผัดสปาเกตตี้ อ่อนใส่เมล็ดฟักทองผัดฟักทองใส่เมล็ดฟักทองแล้วก็ตกแต่งหน้าทีหลังนะคะ อันนี้ผัดแบบสไตล์ฝรั่ง ไม่ใส่น้ำมันหอยถ้าผัดไทยเขาชอบใส่น้ำมันหอยฝรั่งเขาใส่ olive oil เหมือนผัด ใคร ได้ทานผัดคะน้าน้ำปลาค่ะ อันนี้สไตล์ฝรั่งนะคะเขาไม่ใส่ ซอสหอย ผัดสปาเกตตี้ฟักทองอ่อนใส่น้ำมัน นะคะพอเราจะบ้าง พระเอกของเราอุ๊ยหอมเสียดาย หอมหอมหอม วันนี้ก็ฝนตกพรำๆอยู่ที่ก็ทำกับข้าวภาระและหน้าที่ ท้องต้องเดินด้วย เอาพระเอกของเรา เอาจานมา จัดจานให้มันน่ารับประทานเตรียมจานแล้วค่ะ อัพรสเชิญด้วยไวท์ไวน์ สไตล์ฝรั่ง อันนี้ไม่ใช่น้ำนะคะอันนี้เป็นไวน์ขาวสำหรับ ทำอาหารฝรั่งเขาจะทำอาหาร เปิดพัดลมก่อน ไวน์ขาว กด เพิ่มด้วยไวน์ขาวรสชาติ ก็หอมแท้ ไวน์ขาว อัพรสเชิญด้วยไวท์ไวน์ ไม่เมานะแต่มันเขาเรียกว่ากลมกล่อมเหมือนบ้านเรา เวลาเคล็ดลับในการทำอาหารเขาจะใส่พวก เนื้อสัตว์เขาก็จะใส่เหล้าใช่ไหมคะ นี่เคล็ดลับของการทำอาหารค่ะ เตรียมจานแล้วแค่นี้ค่ะ ง่ายมาก ง่ายมาก คนๆให้ ไม่ต้องให้นานนะคะประมาณ7 นาทีนะคะไม่ให้มันเละนะคะไม่ให้เละนะคะ7 นาทีเติมไว้แล้วก็กลับดูสิหอมมากเลย ไม่เละนะคะพอ7 นาที อันนี้ ลักษณะเหมือนบวบใช่ไหมเหมือนเราผัดบวบ พอไวน์คน พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะพอสุก อีก3 นาที3 นาที3 นาที พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ สุดยอดในการ พร้อมเสิร์ฟเราไปเสิร์ฟใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ผัดสปาเกตตี้ สปาเกตตี้ น้ำมันบ้านเราเรียกอะไร น้ำมันงาสปาเกตตี้ อันนี้สไตล์ฝรั่งนะคะเขาไม่มีน้ำมันหอย อันนี้เป็นน้ำมันสปาเกตตี้น้ำมัน olive oil น้ำมันงาบอกนะคะ แล้วเราก็ไวน์ขาวพริกไทยดำบางคนจะเพิ่มพริกไทยดำตอนเราไปจัดใส่จานค่อยมาเพิ่มก็ได้นะคะ สุดยอด 3 นาทีไม่ให้เละนะคะฝรั่งปิดไฟได้ค่ะ ปิดไฟเลย ปิดไฟเลย ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปดูหน้าตาไหม เสิร์ฟพร้อม อุ้ยอร่อยมากเลย อร่อยมากไปปิดไฟแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะเทใส่จานจัดจานสวยๆ อันนี้แค่สองลูกนะนี่ ดูสิหน้าตา บางคนอาจจะเอามะเขือเทศวางข้างบนจัดจานสปาเกตตี้ หอมหอมหอมอุ้ยป้าน่าอร่อยมากโอ้ยตอนนี้ก็จะกลายเป็นเหลือเห็ดใช่ไหมคะ ไปดูกันว่าเห็ดก็น่าทานไปดูซิหน้าตา เราจะเติมแต่งด้วยพริกไทยดำอุ้ยคือหอมแถมนี้ให้น้ำลายย่อยย่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้ใส่นะคะแล้วก็โรยด้วยงา แต่งจานด้วยโรยด้วยงา ผัดสปาเกตตี้ เอาไปทำดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หอมกรุบ ดูหน้าตา ดูหน้าตา เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม ง่ายมากเลยทำผัด หอมหอมหอมน้ำมันนะคะ แล้วก็โรยด้วย ผัดฟักทองโรยด้วยธัญพืชก็คือฟักทองนี่ไงเมล็ดฟักทอง มันจะทั้งมันหอมหอมค่ะ ผัดสไตล์ฝรั่งนะคะ ใส่น้ำมัน ไม่ได้เขาไม่ได้ใส่ซอสหอยน้ำมัน olive oil แล้วก็อัปรอชนด้วยผัดสปาเกตตี้ไวน์ขาวนะคะ ฟักทองบ้านเราเรียกอะไรหมากอือ <laughs> หมากอือภาษาอีสานหมากอือ ดูสิไปผัดเห็ดต่อ เราทำเป็นอย่างๆแล้วเราก็จะได้ น่าทานไหมล่ะคะ มาเลยค่ะ สไตล์ฝรั่ง